นี่เธอนี่คือแก้วสูญญากาศสำหรับสายกาแฟร้อนแบรนด์ CIVAGO นะ
ผลิตจากวัสดุคุณภาพ
ก้นแก้วมีซิลิโคนกันลื่น ด้านในเป็นสแตนเลส 316 เกรดพรีเมียมสุดๆนะ แบรนด์ CIVAGO แบรนด์เนี้ยเขาโด่งดังกันเรื่องแก้วสูญญากาศอยู่แล้วนะ แล้วไซส์ตัวเนี้ย 200 ml หรือ 7 ออนซ์เนี่ยใส่กาแฟร้อนหรือน้ำอุ่นตอนเช้าๆเนี่ยได้เป็นอย่างดี สายกาแฟร้อนสายน้ำอุ่นเนี่ยพกเข้าไปในกระเป๋ากางเกงง่ายๆแบบนี้เลย โอ้โห ใครจะไปเชื่อว่าในกระเป๋าเราเนี่ยจะมีกาแฟร้อนหรือน้ำอุ่นซ่อนอยู่ ถ้าใครนะที่เป็นสายกาแฟร้อนเนาะที่ไม่อยากรีบเร่งในการกินแบบตาลีตาเหลือกเนี่ยพกไปเหอะเลิศมากเลย แล้วตัวเนี้ยเกรดคุณภาพนะ สีดำเงาแน่ใส่เข้าไปในเป้ก็โอเค หรือใส่เข้าไปในกระเป๋าก็แบบว่าได้สุดๆเลยอะ่ะถือว่าเป็นตัวเอกตัวดีที่แนะนำเลย ไม่กดซื้อตอนนี้แล้วจะกดตอนไหน